ต้อนรับปี 64 <laughs> แต้มแรกของปี 64 โอ้โห เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆ ต้อนรับปี 64 นี่ โอ้โห ไซส์สวยเว้ย ไซส์สวย ไซส์สวย นี่เริ่มเผาแล้ว เริ่มเผาแล้ว ปลาช่อนนา โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย เนี่ยเผาแบบธรรมชาตินี่อร่อย ชะงั่น ชะงั่น สุดยอด ปลาเราก็มี นี่มีมะเขือด้วย เสบียงพร้อม นี่มีอีก 4 ตัว 4 แต้ม โห เบิ่มเลย เผามาอร่อยอย่าบอกใครนะ สุดยอด เผามาแบบว่าผ่าแล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไป โอ้โห โห ใสสวย ใสสวย
ทำน้ำจิ้มสักหน่อยนึงดีกว่า
นี่เริ่มเผาแล้ว เริ่มเผาแล้ว
ทำไปเลยเดี๋ยวกูไม่ต้องใส่มะนาวเหรอคุณ
นี่ ปลาอยู่นี่ เผามะเขืออยู่ข้างล่าง สุดยอด
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
นี่ตัวแรก นี่ตัวแรก
พี่น้องดู อันนี้เรียกว่าอะไรหมด
มะเขือ มะเขือเผา
มะเขือนะครับผมพี่น้อง วันนี้ปลาก็เยอะมะเขือก็เยอะ อัง2-3 ตัวแล้วครับพี่น้อง
นี่ปลา
นี่ปลานะครับ ปลาก็กินอยู่ที่ปลาก็แบบแกะแบบนี้นะครับ ง่ายๆโอ้โหสุกดีแล้วครับ โอ้โห
อันนี้จะอร่อยแล้วก็ต้อง
นี่ครับมะขานะครับ นี่ก็ทำแบบเมนูไว้
อันนี้แบบยำ
ครับยำครับ นี่ครับมีข้าว พี่น้องวันนี้ก็แน่นอน
นี่มันต้องราดอย่างนี้
ต้องรับ นี่ครับ แม่เจ้า ก็ต้องอย่างนี้แหละครับผมพี่น้อง ปลาก็อร่อย มีข้าว อร่อยอร่อยครับ เชิญพี่น้อง
สุดยอด